นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะให้ตั้งใจเกมนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Morning Tide นั่นเอง แปลเป็นไทยก็คือ น้ำในยามเช้านะครับ แปลแบบตรงตัวเลยนะซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าที่ผมรู้ก็เกี่ยวกับการ ตกปลา นะแค่นั้นเลยคือมันเกมนี้มันไม่มีหน้า UI นะคือเข้ามามันเป็นอย่างนี้เลยนะ เอาล่ะ ต้องทำยังไง อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ อ๋อโอเค ต้องให้มันอยู่ในวงกลมใช่ไหม อ๋อฮะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เหรอโอเค อ่ะ ปึ๊บ คือตกปลาอย่างนี้โอเค เกมนี้เขาว่าเป็นเกมเดี๋ยว เกมนี้เขาว่าเป็นเกมแนวสยองขวัญนะผมก็ โอ้ มันมีปลาให้เราจับเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้มีไหมไม่รู้เหมือนกัน เห็นเขาว่าเป็นเกมแนวสยองขวัญนะผมก็ มันเป็นตอนเช้านะมันจะสยองขวัญยังไงนะ น่าสงสัย เฮ้ยมันเบ็ดมันวนไปอย่างงี้วะ อ๋อเบ็ดมันวนตามที่เราหันหน้าเหรอ <laughs> เบ็ดอะไรมันจะเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดนั้นในน้ำเราต้องแบบทำแบบส่ายหน้าไปส่ายหน้ามาเหมือนกับแบบเราย่อทุยเราล่อเหยื่อนี่ไงได้ละ อยู่ไกลซะด้วย เอ้ยมา โอเค อ๋อคือเราเอามาใส่ตรงนั้นเหรอว่าเล่นใส่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค โอ้ยเดี๋ยว ตัวนี้ไวมากตัวนี้ไวมากตัวนี้ไวมาก ตัวนี้ไวมากตัวนี้ไวมากชิบหายแล้ว ขวาหน่อย ซ้ายซ้ายจับยากจังตรงนี้ โอ้โหจับยากมาก ไป โอ้โห วงกลมมันอยู่ไกลจังวะ โอเคเริ่มมันจะเริ่มดึกแล้ว <laughs> มันจะเริ่มดึกแล้วโอเคความสยองขวัญกำลังจะเริ่มครับท่านผู้ชมเตรียมพร้อมให้ดี กับความสยองขวัญที่จะเริ่มขึ้นมันเริ่มตอนกลางคืนแล้ว มันจับยากจังวะ What the ไปไกลเลย ตัวอะไรวะเนี่ย มีหน้าคนอยู่บน แมงกะพรุนแมงกะพรุนมันคือแมงกะพรุนใช่ไหมมันคือตัวอะไรวะไม่ใช่แมงกะพรุนเด็กแมงกะพรุนไม่ใช่แบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ปลากระเบนใช่ไหม แปลกๆโอ้เดี๋ยวไปอยู่ใต้ท้องเรือบ้าเปล่า โอ้โห วิตกยังไงเนี่ย ถามจริง มาเดี๋ยวตกเดี๋ยวมันตกยังไงวะ มันอยู่ใต้ท้องเรือไงนะ อ๋อ ไอ้เราก็เผลอหันหน้าตอนโยนเบ็ดซะด้วยสิ ไปอยู่ข้างล่างเลยทีนี้ ไปอยู่ในวงกลม ถึงจะมองไม่เห็นก็เหอะ แต่ว่าท่านผู้ชมจินตนาการวงกลมขึ้นมาเองนะจะได้เห็น กูถามจริงว่า ตกปลาตอนกลางคืนนี่ไม่เคยมีอะไรดีเลยใช่ไหมเนี่ย มีแต่ตัวบ้าๆนะนี่อันนี้อะไรอีกเนี่ย หน้าคนเหรอ โอ้มันจะเริ่มเช้าแล้วหรือเปล่า โอ้เร็วจังอะ เดี๋ยววงกลมอยู่ไกลเกินมันไปไม่ถึง เรียบร้อยฮะวงกลมอยู่ไกลเกินเอาตรงนี้ เอาใกล้หน่อย โอ้โหพายุมายังก็ยังจะตกปลาอยู่เนาะเอามา เอาไม่หวั่นโอ้ยเดี๋ยวทำไมทะเลเป็นสีแดงวะน่ะ เดี๋ยวทำไมทะเลเป็นสีแดง ชี้หาละ ทำไมถึงเป็นสีแดงเอ่ย ดูท่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ โอ้ยไปไกลเอา อ๋อที่เก็บเต็มเหรอ งั้นเรากลับเลยได้ไหมถ้าเกิดที่เก็บเต็มแล้วอะ มันเขาให้เราตกปลาคือจะตกปลาอยู่อย่างนี้ต่อเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวทะเลเป็นสีแดงแล้ว โอ้ถามจริงใครเห็นสีแดงแบบนี้แล้วจะอยู่เนี่ย โอ้โห แบบอยากได้ปลาหายาก เหวี่ยงแรง ตัวนี้ชอบความแรง มานี่มานี่โอ้โหเหวี่ยงอย่างแรง ชิบหายละหลุดแน่นอนตัวนี้ โอ้โหเหวี่ยงแรงมากเรียบร้อยฮะ พี่ก็เหวี่ยงโอ้โหทำไมขึ้นมันลูกใหญ่จังอะเดี๋ยวเรือกูจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยน้อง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 ไปอยู่ในวงน้องไปอยู่ในวง น้องมันตกยากจัง โอ้ย ไป มึงสไลด์เหรอ มึงสแม่งปลาสายสไลด์ซะด้วยตัวนี้ ไปอยู่ในวงไปอยู่ในวงไปอยู่ในวง ไปอยู่ในวง ไปอยู่ในวง งั้นตกต่ออีกเหรออ๋อ คือคุณต้องตกรอบทุกสปีชีส์ใช่ไหมเนี่ย นี่ตัวปกติว่ะ ก็แปลกตัวนี้ตัวปกติ อ่ะ ถามจริงถ้าพายุเข้าแบบนี้เขายังจะตกปลากันอีกเหรอ ไม่น่าจะเป็นการที่ตกที่ดีนะรู้สึก นี่ภาพทะเลดูไม่เหมือนทะเลแล้วดูเหมือน อยู่ในมหาสมุทรลาวาไงอย่างนั้น ไอ้นี่ไอ้ปลาดิบเนี่ยไอ้ปลาดิบไอ้ปลาดิบปลาดิบ โอ้ยไอ้ปลาดิบอยู่นิ่งๆหุ่นดิบแรงมาก ไอ้โอ้โห เอ้ยอยู่นิ่งๆดีวะมัน เหวี่ยงแรงมากเลยอะ ส่วนมันคุมยากจริงนะเนี่ยผมพยายามดึงเมาส์นะ นี่นะมันดิฟแบบมันดิฟมันดิฟมันดิฟไปอย่าดิฟอยู่นิ่งๆผมพยายามดึงแล้วเนี่ยผมดึงแล้วมันยังไปต่อดูดิเห็นไหม มันดิฟแรงมาก นี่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 เนี่ยผมหันซ้ายเดียวมันไปเลยอ่ะ ไอ้แรงมาก โอ้โหมันดิเอาไม่อยู่จริงนะเนี่ย โหนะมันโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ย นิ่งๆหน่อยดิวะ นิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อยโอ้ย นี่ก็ตัวเหี้ยแต่ละตัวดูไม่เป็นมิตรโอ้โหฝนตกแล้วด้วย ติดฝนตก ปลามงเขาไม่เดินเรือไม่ใช่เหรอ ไม่เราถึงมาเดินเรือวะเนี่ย หมายว่าร้อนร้อนตังว่างั้น คือที่ผมพยายามแบบดึงให้มันเข้ามาในวงนะแล้วก็ดึงกระชากกลับแต่มันดึงไม่ทันจริงๆเนี่ยผมดึงมาซ้ายแล้วไปขวาแล้วแต่มันดึงไม่อยู่จริงๆมันดึงไม่อยู่จริงๆเรียบร้อยไปแล้ว ผมยังไม่ได้เลยตัวใหญ่นะมันดึงยากจริงๆนะผม คือถ้าเราไม่ดึงแรงๆทำไมมันอยู่นิ่งอ่ะ เดี๋ยวนะมันอยู่นิ่งอ่ะ เฮ้ยตัวนี้นิ่ง ผมว่ามีอะไรแปลกตัวนี้นิ่งนิ่งนิ่งผมว่ามีอะไรแปลกแน่นอน เขาพยายามล็อกให้เราทำอะไรบางอย่าง แพ้ไหม What เด็กเหรอ อ๋อ What เสียงดังเสียงดังเสียงดัง ทะเลกระซิบความลับ เรื่องราวที่ยังมิได้บอกกล่าว เกี่ยวกับชายผู้พ่ายแพ้ให้แก่ความริษยาอันขมขื่น ในความโศกเศร้าข้าล่องเรือไป ความผิดก่อกลุ่มหัวใจ เรื่องราวอันเศร้าสลดของความรักที่กลับกลายเป็นความเจ็บปวด ภรรยาผู้ไม่ซื่อสัตย์ หรือเช่นนั้นข้าคิดไปเอง ในเงาแห่งความระแวง ข้าได้ทรยศต่อรักแท้ บัดนี้ล่องเรือบนเส้นทางแห่งความโศกเศร้า เพื่อลูกชายผู้สูญสิ้นเพราะเคราะห์กรรมแห่งริษยา โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย ผมแปลไม่ทันนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมน่าจะใส่เสียงแปลไปให้เนาะ โอเคเดี๋ยวอันนี้นะผมได้ทำการลอง คือมันต้องแปลความหมายนะซึ่งผม แปลไม่ค่อยถูกเหมือนกันผมเลยลองเอาเข้า ChatGPT เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะมาตีความหมายอีกทีหนึ่งนะ ซึ่ง ในบทกวีนี้เนี่ย มันเขียนเกี่ยวกับความรู้สึก สำนึกผิดแล้วก็ความเสียใจ ของผู้เล่านะครับที่ ถูกครอบงำไปด้วยความแบบอิจฉาริษยาแล้วก็ ความระแวงจนทำลายความรักของตนเอง แล้วก็เขาก็แบบ สูญเสีย ลูกชายอันเป็นที่รักของเขาไปด้วย ก็ สูญเสียจากการกระทำของตัวเองด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าทำอะไรนะที่ว่า สูญเสียจากการกระทำไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเหมือนกันเขาได้บอกว่าความไม่แน่นอนและความเวิ้งว้างนั่นคือแบบเหมือนกับโล่งแบบไม่มีอะไรแล้วแบบเปรียบเสมือนกับหัวใจ ของ ผู้เล่านะครับที่เต็มไปด้วยความทุกข์แล้วก็ความรู้สึกผิดนั่นเอง แล้วก็การล่องเรือของเขา ในมหาสมุทรเนี่ยเหมือนกับ เป็นการไถ่โทษ แล้วก็เผชิญหน้ากับความสูญเสีย ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองทุกอย่างนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขา ทำอะไรเหมือนกันนะเรื่องที่ว่าเขาทำตัวเองเนี่ยตอนเราตกปลาแล้วก็ได้ปลาแปลกๆใช่ไหมพวก ที่เป็นสีหน้าคนอะ ที่เป็นหน้าคนเป็นตัวที่ร้องแบบร้องด้วยความแบบ ค่อนข้างจะทรมานเลยนะผมก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาพยายามสื่อว่าอะไรเหมือนกันนะเรื่องนี้ถือว่าก็เศร้าเอาเรื่องอยู่นะ โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ